มาดูเรื่องราวของคริปโตเคอเรนซีกันบ้างนะ สัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่ามีการปรับตัวบวกขึ้นมาเล็กน้อย สถานการณ์ดูเหมือนจะดีขึ้น เพราะว่ามีปัจจัยที่นักลงทุนเองก็รู้สึกว่าผ่อนคลายลง แต่ทิศทางในสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะคะ กับคุณคิม ชัชวาล วัฒนโชติผู้เชี่ยวชาญด้านคริปโตเคอเรนซีคริม Property Life คุณคิมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
คุณคิมคะสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือดูปรับตัวบวกขึ้นมาเล็กน้อยนะนักลงทุนก็เริ่มใจชื้น แต่ว่าสัปดาห์หน้าจะมีปัจจัยอะไรที่ต้องจับตาบ้างคะ
จริงช่วงนี้ตลาดคริปโตเคอเรนซีก็ยังดูอึมครึมเหมือนกันนะครับ เพราะว่าในความกดดันเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับที่ทางธนาคารกลางรัฐเนี่ยมีท่าทีว่าเอ้ยจะขึ้นในเร็วๆนี้นะครับแล้วมี มุมมองของนักลงทุนหลายคนนักวิเคราะห์หลายท่านเนี่ยก็บอกว่าอาจจะขึ้นหลายรอบเลยนะครับอาจจะ 3-4 ครั้งในจนจบปีนี้เลยนะครับบวกกับความที่แบบว่ารอคอยของนักลงทุนเรื่องของตัว
ค่ะ
ETF ที่เป็น spot นะครับเรื่องของตัว Bitcoin เนี่ยนะครับก็ยังดูไม่มีท่าทีว่าจะมาในเร็วๆนี้เลยทำให้ความหวังในช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยก็ยังดูริบหรี่ลงไปนะครับส่วนเรื่องของราคา Bitcoin เนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมาจากจุดต่ำสุดน่าประมาณ 33,000 กว่าๆเนี่ยนะครับตอนนี้มาเป็น 37,000 แล้วนะครับหลายคนก็มองว่า
ค่ะ
ยังแต่มันจะไม่มีสัญญาณกลับตัวที่ชัดเจนมากนะครับก็ต้องรอดูว่าจะกลับตัวมาได้ในเวลาใกล้นี้หรือเปล่าครับผม
แล้วในช่วงนี้นักลงทุนเหมาะที่จะเข้าไปลงทุนไหมคะบางคนก็บอกว่าราคายังไม่สูงมากเข้าไปช้อนซื้อดีไหมคุณคิม
ก็ถ้าเป็นเรื่องของจังหวะการเข้านี่ก็ต้องตามเทคนิคของแต่ละคนเลยนะครับสามารถดูสัญญาณทางเทคนิคต่างๆได้นะครับแต่สิ่งน่ากังวลช่วงนี้เนี่ยก็คือเป็นช่วงที่
ค่ะ
regulator หลายประเทศเนี่ยนะครับเริ่มที่มาเข้าควบคุมมากขึ้นล่าสุดทางการอินเดียเนาะก็ประกาศตัวค่อนข้างชัดเจนว่าไม่สนับสนุนในคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ Bitcoin หรือ Ethereum หรือ NFT ต่างๆนานานะครับหรือทั้งบ้านเราเองเนี่ยประเทศไทยเองเนี่ยก็มีท่าทีชัดเจนของทางแบงก์ชาตินะครับหรือทางกลต.ทางสรรพากรเองนะครับที่ออกมาบอกว่าเอ้ย มันต้องควบคุมนะครับล่าสุดนี้ก็คือห้ามการ payment การชำระเงินด้วยคริปโตเคอเรนซีนะครับก็ทำให้การ
ค่ะ
adoption หรือว่าการใช้งานเนี่ยมันเป็นไปได้ที่ไปได้ยากขึ้นนั่นเองครับ
กลับมาพูดถึงเรื่องภาษีคริปโตอย่างที่คุณคิมบอกไป อินเดียเนี่ยเรานำเสนอไปแล้วบอกว่าใช้ภาษีคริปโตเคอเรนซีเพดานสูงสุด 30% ถ้าประเทศไทยใช้เพดานแบบนี้คุณคิมมองยังไงบ้าง
ก็เป็นเหมือนแบบว่าไม่ได้ปิดกั้นโดยตรงนะฮะแต่ว่าใช้ข้อกฎหมายนะครับหรือข้อบังคับที่ทางรัฐสามารถทำได้เนี่ยนะครับเป็นการกดดันทำให้การใช้งานเนี่ยเป็นไปได้ยากขึ้นนะครับเหมือนทางอินเดียบอกว่าการที่เขา
ค่ะ
เก็บภาษีหรือเปิดภาษีพวกนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาจะสนับสนุนนะครับแต่ว่าก็สามารถที่จะ
ค่ะ
มีช่องทางจากทางภาครัฐสามารถดึงดูดเม็ดเงินตรงนี้ออกมาได้แล้วกันครับส่วนตัวผมว่าภาษีเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าทรัพย์สินอะไรก็ตามที่จะแมสหรือว่าเติบโตอย่างถูกต้องเนี่ยนะครับภาษีเป็นส่วนหนึ่งที่รัฐสามารถได้ประโยชน์และอาจจะนำไปซึ่งการสนับสนุนอุตสาหกรรมนี้ในอนาคตนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าระยะสั้นๆเนี่ยนะครับภาษีเองก็จะ กดดันทำให้นักลงทุนเนี่ยมีความกังวลด้วยเนาะอีกทั้งเรื่องของดอกเบี้ยอีกทั้งเรื่องของตลาดที่แบบว่าช่วงซึมๆช่วงนี้นะครับแต่อีกสิ่งหนึ่งที่อยากให้จับตามองนั่นคือตลาดของ NFT นั่นเองครับปกติแล้วเนี่ย
ค่ะ
NFT จะหลายคนจะรู้จักในนามของพวกงานศิลปะออนไลน์นะครับหรืองานสะสมออนไลน์หรือบางคนเรียกว่าเป็นพระเครื่องออนไลน์ด้วยซ้ำตอนนี้เนี่ยมี volume นะครับหรือมีการใช้งานหรือการเข้าถึงคนหมู่มากที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยหลายคนก็มองว่าเฮ้ยไอ้นี่แหละอาจจะเป็น wave หน้าหรือเป็นโอกาสในการเข้าถึงคนทั่วไปที่น่าสนใจมากกว่าตัวคริปโตเคอเรนซีก็ได้ครับ
พูดถึงเรื่องราวของ NFT คุณคิมแนะนำหน่อยค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจแล้วก็อยากจะลงไปเล่นใน NFT ค่ะ
NFT นี่นะครับมันเป็นเหมือนของสะสมนะครับซึ่งถ้าถามถึงคริปโตเคอเรนซีอย่างที่เราบอกไปว่าความกดดันเรื่องของ regulator หรือทางภาครัฐเนี่ยค่อนข้างต้องมาควบคุมนะครับห้ามจ่ายเงินห้าม payment หรือว่าแม้กระทั่งมีเรื่องของภาษีมาด้วยแต่ NFT ดูเหมือนจะเปิดกว้างมากกว่าและได้การยอมรับจากบุคคลสาธารณะมากมายนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยอย่างคุณจัสตินบีเบอร์นะครับก็เป็นนักร้องชื่อดังนะครับมีผู้ติดตามใน
ค่ะ
Instagram กว่า200ล้านคนนะครับคือ200ล้านคนนี้มันปริมาณมหาศาลมากนะครับเขาได้ทำการเอารูป NFT เนี่ยขึ้นตัว display ใน Instagram ของเขานะครับพร้อมทั้งก็มีเซเลบดาราหลายๆท่านนะครับท่านนักกีฬาชื่อดังนะครับดาราอย่างคุณแพริส
อืม
ฮิลตันนะครับก็เข้าสู่ NFT ด้วยหลายคนจึงมองว่าเฮ้ยที่จริงแล้วเนี่ยการเข้าถึง NFT เนี่ยในหมู่ของคนทั่วไปเนี่ยมันเข้าถึงได้ง่ายกว่าคริปโตเคอเรนซีนะครับอีกทั้งนะครับการค้นหายอดค้นหาในคำว่า NFT เนี่ยนะครับใน Google เนี่ยยังสูงแต่คริปโตไปอีกด้วยนะครับก็จึงว่าอันนี้อาจจะเป็นม้ามืดหรือเปล่าที่ทำให้การเข้าถึงคริปโตหรือเข้าถึงโลก
ค่ะ
decentralized โลกไร้ตัวกลางเนี่ยของคนทั่วไปเนี่ยเป็นไปได้ง่ายขึ้นนะครับรวมทั้งครับอย่างทาง Facebook เองนะครับหรือว่าทาง Meta นะฮะที่เพิ่งเปลี่ยนชื่อไปนะครับก็มีท่าทีที่จะนำนะครับหรือว่าประยุกต์เทคโนโลยี
ค่ะ
NFT เข้ากับตัวเองมากขึ้นด้วยมีการเปิดให้ซื้อขายในอนาคตนะครับรวมทั้ง Instagram นะครับก็เป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียชื่อดังเนี่ยก็พยายามที่จะผนวกนะครับหรือว่าเอา NFT เข้าไปด้วย
ค่ะ
YouTube เองนะครับหรือ Twitter เองเนี่ยก็เริ่มที่จะรองรับตรงนี้แล้วในทางกลับกันเนี่ยในมุมของคริปโตซึ่งการ payment เนี่ยมันดูเหมือนจะติดขัดในร่างของ
ค่ะ
regulator ทุกเรื่องเลยแต่ NFT เนี่ยดูเหมือนจะเปิดกว้างมากขึ้นแล้วก็ทำให้แพลตฟอร์มใหญ่ๆเนี่ยร่วมใช้งานมากขึ้นด้วยครับ
ค่ะสุดท้ายสั้นๆค่ะคุณคิมปัจจัยการลงทุนอะไรที่เราต้องติดตามสำหรับสัปดาห์หน้าบ้างคะ
ส่วนตัวผมเชิญชวนให้มองเรื่องของ NFT นะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนเทรนด์ในต่างประเทศเนี่ยนักร้องศิลปินเนี่ยเวลาเข้ามาเนี่ยนะครับการมองเห็นการ awareness หรือการตลาดเนี่ยจะรับรู้ได้มากครับอย่างเช่นในประเทศไทยเองเนี่ยก็มีหลายท่านเลยที่เป็นศิลปินนักร้องนะครับคุณยังกูนะฮะนักร้องแรปเปอร์ชื่อดังนะครับหรือแม้กระทั่งคุณหลุย
ค่ะ
Rap Is Now นะครับแล้วก็คุณเอฟสตาร์จาก The Rapper เนี่ยนะคุณนีโน่โปรดิวเซอร์ชื่อดังเนี่ยก็ตบเท้าก็สู่กัน
ค่ะ
NFT กันมากขึ้นแล้วนะแปลว่าเฮ้ยบางครั้งเราจะเห็นศิลปินไทยนะครับที่เป็น
อืม
NFT เนี่ยหรือว่าเป็น artist นะครับอาจจะมีช่องทางในการสร้างรายได้และก็โอกาสใน NFT อุตสาหกรรม NFT ในไทยอาจจะเติบโตได้มากขึ้นด้วยครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะคุณคิมชัชวาลผู้เชี่ยวชาญด้านคริปโตเคอเรนซีคิม Property Live สำหรับคำแนะนำการลงทุนในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ